เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ณ ห้องประชุมโคราช สอง โรงแรมเซ็นทาราจังหวัดนครราชสีมา ดอกเตอร์ทรงธรรมปิ่นโตผู้อำนวยการอาวุโส ธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้จัดงานแถลงข่าวเศรษฐกิจภาคอีสานประจำไตรมาสที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หัวข้อเหลียวหลังแลหน้าเศรษฐกิจการเงินอีสาน โดยเป็นการแถลงข่าวสัญจรครั้งแรก สรุปสาระสำคัญดังนี้ บทบาทหน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีสานได้แก่ หนึ่ง จับชีพจรเศรษฐกิจการเงินในพื้นที่ รับฟังและแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน สอง สร้างองค์ความรู้วิชาการเพื่อตอบโจทย์ในพื้นที่ สาม ผลักดันนโยบายธนาคารแห่งประเทศไทยให้กับพื้นที่ สี่ เป็นตัวกลางความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ห้า สนับสนุนให้คนอีสานมีความรู้ทางด้านการเงินและรู้เท่าทันภัยการเงิน โครงสร้างเศรษฐกิจภาคอีสาน หนึ่ง ภาคเกษตรเป็นเส้นเลือดหลักของคนอีสาน มีแรงงานในภาคอีสานถึงร้อยละ ห้าสิบสาม ของผู้มีงานทำในภาคอีสาน ขณะที่ภาคอุตสาหกรรมมีแรงงานเพียงร้อยละเจ็ด สอง ภาคเกษตรส่วนใหญ่พึ่งฟ้าพึ่งฝนและความสามารถในการทำเกษตรลดลง สาม รายได้ไม่เพียงพอรายจ่ายในครัวเรือน นำไปสู่ปัญหาหนี้ จากโครงสร้างดังกล่าว จึงทำให้เศรษฐกิจภาคอีสานต่างจากประเทศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เศรษฐกิจประเทศฟื้นตัวจากการบริโภคและท่องเที่ยว ขณะที่เศรษฐกิจอีสานหดตัวตามการบริโภคจากรายได้ที่ลดลง ทั้งในและนอกภาคการเกษตร หมดมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายภาครัฐและค่าครองชีพยังอยู่ในระดับสูง แม้การท่องเที่ยวฟื้นตัวแต่ช่วยสนับสนุนได้น้อย เพราะมีเพียงไม่เกินร้อยละสามของเศรษฐกิจ เศรษฐกิจภาคอีสานโดยภาพรวม เศรษฐกิจไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่อนแรงต่อเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐลดลงค่าครองชีพในสินค้าหมดบริโภค ยังอยู่ในระดับสูง การตลาดแรงงานอ่อนแอลง จากผู้ที่มีงานทำนอกภาคการเกษตรลดลง นอกจากนี้ยังเห็นสัญญาณเปราะ บางต่อเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกำลังซื้อมีความเปราะบางมากขึ้น ในหมวดสินค้า คงทนโดยเฉพาะ รถกระบะหดตัวสูง และยอดขายบ้านในระดับกลางและล่างลดลงต่อเนื่อง จากรายได้ที่ลดลงรวมทั้งความระมัดระวังในการ พิจารณาสินเชื่อของสถาบันการเงินอย่างไรก็ดี ปัจจุบัน ช่วยพยุงการบริโภคได้บ้าง จากผลของราคาผลผลิตการเกษตรที่ดี ท่องเที่ยวที่มีผู้มาเยี่ยมเยือนเพิ่มขึ้นต่อเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระยะถัดไปเศรษฐกิจภาคอีสานคาดว่าจะค่อยๆฟื้นตัวจากงบประมาณภาครัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งคาดว่าจะเริ่มเบิกจ่ายได้หลังไตรมาสที่สอง ทำให้ภาคการค้าการก่อสร้างตามการ ลงทุนของภาครัฐเพิ่มมากขึ้น เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายได้เกษตรกรกระจายตัวมากขึ้น หลังจากผลดีของภัยแล้ง ที่คลี่คลายในช่วงหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดว่าจะ ส่งผลดีต่อผลผลิตข้าว การผลิตเพื่อการส่งออกในหมวดอาหารแปรรูปและเครื่องแต่งกาย มีแนวโน้มฟื้นตัวดีและการท่องเที่ยวมีนักท่องเที่ยวต่างชาติกลุ่มใหม่ๆเข้ามากระจายหลายจังหวัดเพิ่มขึ้นและช่วงบ่ายเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ได้มีการบรรยายให้ความรู้ตามโครงการเสริมความรู้ทางการเงินสู่สื่อมวลชนอีสานโดย นายชุติมาชัยบุตรผู้จัดการศูนย์จัดการธนบัตรนครราชสีมาธนาคารแห่งประเทศไทย บรรยายให้ความรู้เรื่องธนบัตรนับตั้งแต่ชนิด ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท ห้าร้อย บาท และ หนึ่งพัน บาท วิธีสังเกตธนบัตรให้สังเกตทุกๆครั้งช่วยยับยั้งธนบัตรปลอม และทุกเรื่องเกี่ยวกับธนบัตรไทยเช่น ธนบัตรชำรุดธนบัตรที่ระลึกธนบัตร เก่า และธนบัตรปลอม คุณอัมพรนิติกิจไพบูลย์ผู้วิเคราะห์อาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บรรยายให้ความรู้เรื่องมาตรการแก้หนี้อย่างยั่งยืนเช่นการแก้หนี้ครัวเรือนเป็นเรื่องสำคัญต้องแก้ไข เรื่องควรรู้สำหรับลูกหนี้การคุ้มครองสิทธิลูกหนี้และช่องทางปรึกษาปัญหาหนี้เป็นต้น คุณรมณีพระโคตรผู้วิเคราะห์อาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บรรยายให้ความรู้เรื่องการเงินดิจิทัลการรับมือภัยการเงิน ซึ่งกล่าวถึงการเงินดิจิทัลและการรับมือภัยการเงินรูปแบบใหม่ ในหัวข้อ หนึ่ง ภาพรวมการเงินดิจิทัลและ แนวโน้มการใช้ดิจิทัล เพย์เมนต์ของไทย สอง ตัวอย่างกับการเงินรู้ทันเทคโนโลยีกลโกง และวิธีการป้องกัน สาม แนวทางการดำเนินการและมาตรการแก้ไขปัญหา ซึ่งช่วยขยายความยกตัวอย่างและวิธีการป้องกันและแก้ปัญหาโดยละเอียดชัดเจนและเป็นที่เข้าใจ นำไปใช้ประโยชน์รู้เท่าทันป้องกันและแก้ปัญหา เพื่อรับมือกับภัยการเงินอันอาจจะเกิดขึ้นได้เป็นอย่างดี และนำความรู้ที่ได้รับ ไปสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนได้รับรู้ เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันและเครื่องมือการแก้ปัญหาได้เป็นอย่างดี
วันนี้แบงก์ชาติจัดโครงการสัญจรนะครับมา ทำสองเรื่องนะที่จริงทำสามเรื่องเรื่องแรกก็คือให้ความรู้เรื่องการบริหารอัตราแลกเปลี่ยน กับประชาชนแล้วก็ผู้ประกอบการนะครับเมื่อวานนะครับวันนี้ก็ทำอีกสองเรื่องคือแถลงข่าวนะครับสัญจรให้กับโคราชนะคนโคราชแล้วก็ผู้สื่อข่าวที่อยู่ในอีสานก็มาเจอกันวันนี้นะครับก็บอกที่มาที่ไปว่าเศรษฐกิจตอนนี้เป็นยังไงนะ แล้วก็แนวโน้มปีนี้จะเป็นอย่างไรนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยก็ที่กำลังทำอยู่ก็คือการให้ความรู้กับสื่อมวลชนนะครับ เรื่องการบริหารหนี้แล้วก็เรื่องภัยการเงินนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่ประชาชนต้องระวังเราก็หวังว่าหลังจากที่สื่อมวลชน ได้รับความรู้ไปวันนี้นะครับก็จะไปเผยแพร่ให้ประชาชนได้ระมัดระวังนะครับปัญหาภัยการเงินจะได้ลดน้อยลงไปครับผมเรื่องการให้ความรู้กับสื่อมวลชนเนี่ยต้องเรียนว่าเราจะจัดให้เป็นระยะ เพราะว่าความรู้มันเปลี่ยนนะภัยการเงินก็มีรูปแบบใหม่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมีอะไรใหม่เข้ามาเราก็จะอัปเดตให้สื่อมวลชน เพราะเราถือว่าสื่อมวลชนเนี่ยเป็นตัวทวีคูณที่จะไปทำให้ประชาชนได้รับรู้ได้รวดเร็วนะครับ ส่วนการวิชาส่วนการแถลงข่าวสัญจรเนี่ย ก็กำลังจะคิดว่าครั้งหน้าเนี่ยควรจะไปจังหวัดไหนนะครับอยู่ในแผนอยู่แต่ตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดครับผมครับตอนนี้ต้องต้องเรียนว่าเราพยายามรับฟังนะครับเพราะว่าการสื่อสารของแบงก์ชาติเนี่ยก็มีตัวหนึ่งที่เราต้องปรับปรุงก็คือเรื่องความง่ายความเข้าใจนะครับโดยเฉพาะ เวลาที่เราสื่อสารใช้เขาเรียก mass media ใช้ info อะไรออกไปเนี่ยประชาชนไม่ได้มีโอกาสมาฟังเราอธิบายนะครับ ตอนหลังเนี่ยเราใช้สื่อมวลชนท้องถิ่น ใช้ผู้มีเขาเรียกอะไรอินฟลูเอนเซอร์ท้องถิ่นนะครับพวกหมอลำพวกอะไรเนี่ยในการหรือแม้กระทั่งเสียงตามสายตามหมู่บ้านเนี่ยในการที่จะสร้างความเข้าใจกับประชาชนให้มากขึ้นนะครับซึ่งเราก็ต้องปรับไปนะครับ มีสิ่งที่ต้องปรับปรุงอีกเยอะมากนะครับผมครับ
ธงชัยกุศลากร สำนักข่าวแม็คโปรรายงาน